สำหรับคนใช้ iPhone แล้วเรื่องของแบตเตอรี่ว่าใช้งานไปจำนวนกี่รอบมีความสำคัญเหมือนกันนะครับ วันนี้บริการหมอคอม 1414 Plus นะครับจะมาพาเพื่อนๆที่ใช้ iPhone ไปเช็คจำนวนรอบการใช้งานแบตเตอรี่กันก่อน แต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ เบื้องต้นก็ต้องอัปเดตเป็น iOS 18 หรืออย่างน้อยก็ต้องเป็น 17.x กันนะครับ เพราะว่าสามารถเช็คได้ และเงื่อนไขต่อมา เป็น iPhone รุ่น 15 Pro และ Pro Max รวมถึงน่าจะเป็น 16 ซีรีส์ทุกรุ่นด้วยนะครับ ผมยังไม่มีอยู่ในมือดังนั้น ใครมีแล้วลองตามเข้ามาเช็คกันดูได้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่
ไฟหน้าจอรีลง
ไม่ใช่ iPhone รุ่น
การตั้งค่าสตรีมมิ่ง
ที่กล่าวมานะครับ ก็อาจจะต้องใช้วิธีพิเศษอย่างอื่นใดนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่มี 15 Pro 15 Pro Max และ 16 ซีรีส์ไปเช็คกันเลยดีกว่าครับ เบื้องต้นไปที่การตั้งค่านะครับ ผมใช้งาน VoiceOver สาธิตให้เพื่อนๆผู้พิการทางสายตานะครับสำหรับเพื่อนๆ โดยทั่วๆไปก็ดูตามกรอบสี่เหลี่ยมและจิ้มตามเข้ามา แต่ถ้าเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาที่ใช้งาน VoiceOver ปลดล็อก iPhone แล้วก็
การตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการ
หาไอคอนการตั้งค่าให้เจอนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
แล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งตามเข้ามาที่การตั้งค่ากันเลยครับปุ๊บ แล้วคราวนี้ครับเราก็
การตั้งค่า มอร์คัมสิทธิชาบัญชี
ปัดขวามาเรื่อยๆ หาเมนูแบตเตอรี่กันครับ
มอร์คัมสิทธิชาครอบครัว
นี่ครับ
พื้นที่จัดเก็บข้อ Wi-Fi Bluetooth เปิด cellular hotspot ส่วนบุคคล แบตเตอรี่ ปุ่ม
อยู่ต่อจาก Hotspot ส่วนบุคคลเลยนะครับ ชื่อเมนูว่าแบตเตอรี่นะครับ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปเลยครับผม
เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ ปุ่มสวิตช์เปิด
แล้วเราก็ปัดขวามาที่เมนูที่ชื่อว่าสุขภาพแบตเตอรี่ครับผม
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า โหมดประหยัดพลังงาน ปุ่มสวิตช์ปิด
1 นิ้วปัดขวามา
แต่โหมดประหยัดพลังงานจะลดสุขภาพแบตเตอรี่ ปุ่ม
สุขภาพแบตเตอรี่นะครับ เราก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปได้เลยนะครับ
สุขภาพแบตเตอรี่ ปกติ
โดยที่เขาจะบอกนะครับว่าสุขภาพแบตเตอรี่ของเราตอนนี้status หรือสถานะเป็นอย่างไร อย่างของผมตอนนี้สุขภาพแบตเตอรี่ปกตินะครับ ค่ามาตรฐานที่ออกจากโรงงานมา แบตเตอรี่จะเต็มสุขภาพเต็มอยู่ที่ 100% เต็มนะครับ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ของสุขภาพแบตนะครับ เครื่องนี้ใช้มาแล้วประมาณ 1 ปีบวกลบนะครับ เป็น 15 Pro นี่ครับผมปัดขวามา
แบตเตอรี่ของ iPhone เครื่องนี้ทำงานได้ตามปกติเกี่ยวกับแบตเตอรี่และการรับประกัน ลิงก์
เขาก็จะแจ้งนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อสั่งทำงานเลียนแบบฝั่งใน
ว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ยังทำงานได้ตามปกติเนาะปัดขวามาครับ
ความจุสูงสุด 97%
แต่ความจุสูงสุดใช้มา 1 ปี เหลืออยู่ 97% นะครับ ก็ลดลงไป 3% ก็อาจจะไม่ได้ใช้งานเยอะมากเนาะเพราะผมมีเครื่องสำรองอีกเครื่องหนึ่งแต่เครื่องนี้ก็ใช้ในชีวิตประจำวันแหละครับผมยกเว้นตอนกลางคืนที่จะไม่ได้ใช้ปัดขวามา
คือปริมาณความจุของแบตเตอรี่เมื่อเทียบกับขณะที่เป็นแบตเตอรี่ใหม่ ความจุที่ลดลงอาจทำให้ชั่วโมงการใช้งานน้อยลงหลังจากชาร์จเต็มแล้วได้
แต่ว่าเครื่องของทุกๆคนเนี่ยที่อัปเดตเป็น iOS 16 17 18 นะ iOS ก็จะสามารถเช็คสุขภาพแบตเตอรี่ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ iOS ไหนเนาะ iOS 15 หรือเปล่า เอาเป็นว่าใครมี iOS 17 ณ ปัจจุบัน iOS 18 ณ ปัจจุบัน เข้ามาเช็คสุขภาพแบตเตอรี่ได้ว่าเต็ม 100 ของทุกคนเท่าไหร่ และสำหรับคนที่ใช้ iPhone 15 Pro Pro Max และ 16 Series นะครับ Apple ก็มีเมนูนี้เพิ่มขึ้นมาครับ ปัดขวามา
จำนวนรอบ 241
จำนวนรอบครับผม โดยก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านู้นถ้าเป็น iPhone 14 ไม่แน่ใจ 15 15 พัดด้วยป่ะนะ iPhone เอาเป็นว่า iPhone 14 Series 13 Series 12 Series 11 Series เป็นต้นอย่างเงี้ย 10s Series เนี่ยจำนวนรอบในการชาร์จเต็ม 100% นะครับ ทุกๆที่มีการชาร์จเต็ม 100% เนี่ย ชาร์จหรือชาร์จครบ 100% เท่ากับ 1 รอบ Apple เคยได้ให้ข้อมูลแนะนำว่าจะสามารถชาร์จวนเต็ม 100% เนี่ยได้ทั้งหมด 500 รอบครับผม แต่ข้อมูลที่ผมมีจะผิดหรือจะถูกเพื่อนๆลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ลองสอบถาม Gemini ลองสอบถาม ChatGPT ลองสอบถามเดี๋ยวจะมี Apple Intelligence ด้วยนะ15 Pro และ 15 Pro Max รวมถึง 16 Series เนี่ย จะมีจำนวนการชาร์จเพิ่มเป็น 1,000 รอบ 1,000 ไซเคิลนะครับผม ซึ่งตอนนี้ 1 ปี ผมสุขภาพแบตเหลือ 97 แต่ผมชาร์จ 365 วันเนี่ย ผมอาจจะบางวันผมอาจจะใช้อยู่ 40 ใช้เหลือแบตเหลืออยู่ 40 ผมชาร์จเต็ม100เท่ากับผมใช้ไปเท่าไหร่ ผมชาร์จใหม่ไป 60 พรุ่งนี้ผมใช้ไปเหลือ 70 แล้วผมชาร์จเต็ม 100 เท่ากับผมใช้ได้ 30 2 วันผมยังอาจจะใช้ไปเท่าไหร่เอง90 ยังไม่ถึง 100% ไม่ถึง 1 รอบ แต่นี่เฉลี่ยก็คือ
คือจำนวนรอบ 241
241 ใช่ไหมก็คือเท่ากับประมาณ 365 วันเนี่ย ผมชาร์จไปโอ้โหก็ประมาณโอ้โหประมาณ3วันเนี่ยผมชาร์จ2รอบเท่ากับผมชาร์จ1รอบเนี่ยใช้ได้ประมาณวันกว่าๆวันครึ่งวันครึ่งนะครับถ้าชาร์จเต็มเนี่ยผมจะใช้ได้ประมาณวันครึ่งชาร์จตั้งแต่0เต็ม100เลยนะถ้าเทียบชาร์จเป็นต่อรอบไปนะครับเต็ม 100% เนี่ยผมจะใช้ได้วันครึ่งถ้าผมชาร์จ2ครั้งใช้ได้3วันประมาณนี้ละกันนะปัดขวามาครับ
นี่คือจำนวนครั้งที่ iPhone ใช้ความจุแบตเตอรี่ของคุณหมด เรียนรู้เพิ่มเติม ลิงก์
ก็คือเขานับแบบว่า
แต่สองครั้งเพื่อสั่งทำงานเลียนแบบฝังใน
คำว่าใช้หมดของเขาเนี่ยคือเราอย่าไปนับอย่างนั้นนะคืออย่างที่ผมบอกครับเรานับกันอย่างนี้เลยอย่างเช่นวันนี้เราใช้แบตเหลือ 50% เราชาร์จเต็ม100เท่ากับวันนี้เราใช้ไป50ใช่ไหมครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราใช้มาเหลือ 50 อีก แล้วเราเสียบชาร์จ ชาร์จเต็ม100อีก 50บวก50เท่ากับ100 พอบวกถึง 100 เมื่อไหร่ปุ๊บก็นับเป็นจำนวนรอบ แต่ถ้าอีกวันนึงเนี่ยเราดันใช้เกินไปแบตเหลือ 20 ชาร์จเต็ม100เท่ากับ 80 วันแรก 50บวก 80 เป็น 130 เท่ากับคุณชาร์จไป 1.3 รอบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมปัดขวามา
วันที่ผลิตกรกฎาคม 2023
เราจะทราบว่าวันที่ผลิตแบตเตอรี่ตัวเนี้ยคือวันที่เท่าไหร่ปีไหนเดือนอะไรปีไหน ปัดขวาครับ
ใช้ครั้งแรกกันยายน 2023
และรู้ว่าเราเปิดการใช้งาน iPhone เครื่องเนี้ยเพราะ เมื่อเครื่องถูกเปิดแบตก็จะถูกรันการทำงานว่าเริ่มต้นเดือนนั้นอย่างเนี้ยตอนนี้วันนี้ผมทำการทำสื่อนะครับ30 กันยายน 2567ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมเปิดเครื่องมาวันไหนเหมือนกันนะครับผมก็ทำให้เรารู้ว่าเราเปิด การใช้แบตมาประมาณเดือนกันยายนก็1ปีเต็มๆแล้วล่ะครับผมก็สุขภาพแบตลดลงไปเหลือ97เต็ม100ส่วนจำนวนรอบเนี่ยทั้งหมดเต็ม 1,000 ที่จะ การไซเคิลที่ Apple บอกว่าแบตเตอรี่ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ 1,000 รอบเนี่ยผมใช้ไปแล้ว241 รอบ
ใช้ครั้งแรกกันยาวันที่นี่คือจำนวนรอบ
นะครับ
241
241 นะครับแต่ถ้าเป็น iPhone รุ่นก่อนๆอย่างที่บอกครับคุณมี500 รอบนะครับบางคนถึงบอกว่าเอ๊ะใช้ iPhone 2 ปี ใช้ iPhone 2 ปีเนี่ยแบตเริ่มเสื่อมแล้วก็เนี่ยสังเกตสิครับ คือเราชาร์จกันแทบจะวันละ 1 ครั้งปีหนึ่งมี 365 วันอย่างน้อยเนี่ยของผมใช้น่าจะชาร์จน้อยกว่าหลายๆท่านนะครับบางท่านอาจจะไปถึง300 รอบต่อปีถ้าเป็น iPhone สมัยก่อนใช่ไหมครับ iPhone สมัยก่อนที่ iPhone 14 iPhone 13 iPhone 12 เขา ที่เขาเคลมไว้ก็คือ แบตเตอรี่เนี่ยจะดี ใช้ได้ถึง500 รอบต่อการ500 รอบในการชาร์จแต่เนี่ยปีหนึ่งเราปาไปผม240แล้วถ้าเพื่อนๆบางคนเนี่ยชาร์จทุกวันปีหนึ่งเนี่ยอาจจะ360 2 ปีปาไป700บางคนเนี่ยชาร์จเช้ารอบบ่ายรอบปีหนึ่งไป700ก็คือเกินสิ่งที่เขาตั้งไว้แล้วนะครับผมดังนั้นมันอยู่ที่การใช้งานมากน้อยต่างกันนี่ก็เป็นวิธีการเช็คจำนวนรอบนะครับสำหรับ iPhone รุ่นใหม่ๆละกันส่วน iPhone รุ่นเก่าๆมันต้องไปทำผ่านคอมพิวเตอร์ไม่ต้องไปทำผ่านแอปพลิเคชัน ตัวคำสั่งลัดตัวช่วยมันจะมีวิธีการอยู่แต่ว่าถ้าใครใช้หรือใครซื้อ iPhone รุ่นใหม่ๆมาแล้วอย่าลืมลองเข้ามาเช็คกันดูจำนวนรอบคุณเช็คได้วันที่เปิดหรือเริ่มใช้แบตเตอรี่วันที่แบตเตอรี่ผลิตออกมาคุณสามารถเช็คได้ครับส่วนสุขภาพแบตเตอรี่เช็คได้กันทุกคนที่ใช้งานกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone SE 2 iPhone SE 3 iPhone 14 13 12 11 10 นะครับผมอัปเดตเป็น iOS 16 17 18 เนี่ยเช็คสุขภาพแบตเตอรี่กันได้อยู่แล้วนะครับ วันนี้บริการหมอคอมนำความรู้มาฝากกันผิดพลาดประการใดไปขออภัยด้วยนะครับมีความรู้ดีๆจะนำมาฝากกันวันนี้สวัสดีครับผม